สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์นะคะ วันนี้มาพบกันแล้วอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำตัวเสื้อกันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ตัวเสื้อเราของเราจะเสร็จทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ทีนี้เรากำลังจะมาทำแขนค่ะ อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบ เราก็จะรู้สึกว่ามีอิสระ ถ้าเราชอบในสิ่งที่เราทำ เราก็จะมีความสุขที่สุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาทำแขนค่ะ โดยการจะไม่สร้างแบบช่างเสื้อนะคะ บางทีมันก็ดูยุ่งยากไปสำหรับเราเป็นมือใหม่ เดี๋ยวจะพาทำวิธีก๊อปนะคะ ก๊อปแขนเสื้อ โดยที่เรานำกระดาษมา 1แผ่นนะคะ จะเป็นกระดาษอะไรก็ได้แผ่นใหญ่ๆหน่อย หรือว่าจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ แต่นี่ฝนทิพย์จะใช้กระดาษ สำหรับสร้างแบบเสื้อนะคะ ให้เราพับทบค่ะ 1แผ่นนะคะ ให้เราพับทบกัน เราพับทบมานะคะ ดับไฟดวงหนึ่ง รู้สึก มองเห็นไหมอะ นี่ค่ะ ให้เราพับกระดาษพับทบนะคะ โดยที่ให้สันกระดาษอยู่ด้านนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็เรานำตัวเสื้อมา เสื้อของเรา เราเลือกเสื้อตัวที่เราใส่พอดีตัวนะคะ ที่เราชอบที่สุดใส่แล้วดูเหมาะที่สุด ฝนทิพย์ก็จะนำเสื้อยืดมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาทำก๊อปลำตัวก่อนนะคะ ทุกคน พอเราได้แบบนี้แล้วให้เรานำเสื้อมาวางค่ะ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ โดยที่พับค่ะ พับตัวเสื้อเข้าหากัน โชว์ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวเสื้อเนี่ย พับด้านหน้าเข้าหากัน ให้เราอยู่ในลักษณะนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวพาทำตัวเสื้อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำแขน นี่ค่ะ เราจับให้เรียบเลยนะคะ จัดวางตำแหน่งไหล่ชนไหล่ให้พอดีกันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการแค่ครึ่งเดียว ครึ่งหนึ่งของตัวเสื้อค่ะ แต่เราพับทบกระดาษไว้แล้ว เดี๋ยวพอเราคลี่กระดาษออกมามันก็ จะได้ด้านหน้าพอดีเลยนะ แต่เราจะใช้ทั้งเป็นทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ให้เราวางแบบนี้นะ พับตัวเสื้อทบเข้าหากันนะคะ แล้วก็ ช่วงวงแขนนี่ก็ตรงวงแขน ช่วงไหล่ให้ตรงไหล่นะคะ แล้วตรงสันด้านนี้นะคะ ที่เราพับทบไว้ก็ให้ตรงกันกับกระดาษ พอเราได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใช้เข็มหมุดตรึงไว้นะคะ เข็มหมุดตรึงทุกส่วนเลยนะ ด้านนี้ค่ะ ด้านบน เข็มหมุดกัดไว้นะคะ ตรงสันนี้ก็ ให้กัดเอาไว้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตึงเอาไว้ค่ะ กัดเข็มหมุดไปให้ทั่วเลยนะคะ จะเป็นวิธีง่ายๆนะ โดยที่เราไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นแบบช่างเสื้อ บางทีบางท่านก็ไม่ได้เป็นช่างเสื้อ มันก็จะ ยากหน่อยเนาะ แต่อันเนี้ยเป็นวิธีที่ง่ายที่ฝนทิพย์พามาให้เพื่อนๆได้ทำตามนะคะ วิธีก๊อปนะคะ เสื้อตัวที่เราชอบที่สุดนะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ พอคร่าวๆ ให้เราใช้ดินสอค่ะ ให้เราขีดเลยนะ ขีดไปตามรอบตัวเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ พอเป็นแนวๆนะ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่ง พอถึงตรงช่วง วงแขนนะคะ ให้เรากดตรงตะเข็บนี้ไว้ แล้วเราก็ ขีดไปค่ะ กดไล่ลงไปเลยนะคะ แล้วค่อยๆเอาดินสอล่างเอาไว้ กดตามตะเข็บนี้นะ นี่นะคะ มันไม่สวยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาแต่งทีหลัง นะคะ ตรงนี้ก็ ตรงขอบคอไม่ต้องเอาคอจริงเลยนะ เพราะว่า มันเป็นเสื้อยืดเดี๋ยวเราจะใส่ไม่ได้ คอมันจะแคบไป นี่เราจะได้แล้วนะคะ เราจะได้ตัวเสื้อแล้ว ให้เราถอด เข็มหมุดออกมาค่ะ วิธีก๊อปง่ายๆนะคะ ไม่ต้องสร้างแพทเทิร์น มันก็จะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเน้นให้ดูว่า เราก็จะมาขีด เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะขีดเส้นให้เด่นชัดก็ เราจะลองเช็คดูนะคะ เช็ครอบอกก็หมายถึงตรงนี้นะคะว่าเรารอบอกเท่าไหร่ สมมติว่าเรารอบอกเราต้องการประมาณ 38 นะคะ 38 นิ้ว อันนี้บวกเผื่อหลวมแล้วนะคะ ต้องการ 38 นิ้ว เราก็เพิ่มขึ้นมา <laughs> เพราะว่าเสื้อยืดตัวนี้ตัวเล็กค่ะ 38 สะโพก เราต้องการสะโพกเพิ่มมาอีกนิดนึง โทษที ตรงนี้ อ๋อ ไล่ลงมาเลยนะคะ เท่าๆกัน หรือถ้าเสื้อเราพอดีแล้ว เราไม่ต้องเพิ่มด้านนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้เรา ขีดลงมาเลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการเสื้อที่ใหญ่ขึ้น ก็ให้เราเพิ่มด้านข้างออกมานะคะ ให้วัดออกมา วิธีจะเช็คว่ารอบอกเท่าไหร่แล้วก็ให้วัดจากตรงนี้ ตรงจุดตรงรักแร้ตรงนี้นะคะ มาหาเส้นตรงกลางตัวตรงนี้ แล้วก็ขยับไปตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนตรงวงแขน วงแขนก็ให้เราขีดไปตามนี้เลยค่ะ โค้งตามที่เราต้องการเนี่ยค่ะ นี่นะคะ โค้งให้ดูเป็นแขนเสื้อ นะ แล้วส่วนตรงคอ ตรงนี้เราเป็นคอหลังนะคะ คอหลัง แล้วเราก็ขีด ส่วนคอหน้าเราต้องการเป็นคอแหลมเราก็วาดลงตามความพอใจเลยนะคะ คอแหลมก็วาดลงมา หรือถ้าจะเป็นคอกลม คอกลมเราก็วาดเป็นคอกลม โค้งไปตามใจชอบของเรานะคะ สมมุติว่าอันนี้ เราอยากได้คอกลม คอกลมเราวาดไป ทีนี้เราอยากได้คอแหลม คอแหลมแล้วก็วาดต่อลงมา นี่นะคะ พอเราได้คออย่างนี้แล้วให้เราเช็คดูก่อนนะคะ ว่าคอของเราเนี่ยได้เท่าไหร่ ให้เราเช็คทั้งคอหน้า อย่างนี้นะคะได้เท่าไหร่พับทบมาไว้ใน34คอหลังเช็คคอหลังด้วยนะคะ คอหลังแล้วพับทบ24 24รวมกันทั้งหน้าและหลังก็เป็น58เซน58เซนนี้เราสามารถสวมศีรษะเราได้นะคะ ก็ต้องให้เกิน50เซนขึ้นไปอะค่ะเพราะว่าศีรษะของเราเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ50กว่าเซน53 54ประมาณนี้ค่ะ นอกจากว่าคนที่ศีรษะโตหน่อยก็จะเราก็เพิ่มไปตามนี้นะคะ ให้เราเช็คแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะใส่เสื้อของเราได้แล้วเราก็จะมาเช็ควงแขน นะวงแขนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเช็คอีกทีหนึ่งกับ แขนเสื้อที่เราจะทำนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ ก็ให้เราใช้ ด้านนี้ก็จะใช้วิธีกลิ้งออกมา หรือว่าถ้าเราไม่มีวิธีกลิ้งก็ให้ใช้เป็นแนวแนว ก็เดี๋ยวเราจะวาดก็ได้นะคะ แต่ฝนทิพย์จะใช้วิธีกลิ้งให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าอีกฝั่งหนึ่งคอเสื้อจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะกลิ้งให้เห็นคอเสื้อนะ นี่ค่ะเรากลิ้ง สมมุติว่าเราต้องการคอแหลมคอกลม มันจะได้ แพทเทิร์นตัวหนึ่งเนี่ยเราจะได้ใช้ได้ตั้งแต่ หลายคอเสื้อเลยนะคะจะเป็นคอเหลี่ยมคออะไรก็ได้แล้วแต่เราจะ เราจะดัดแปลงเอานะคะแต่มันจะอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวนี่แหละค่ะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ ตัดออกมานะคะ ก็ตัดไปตามนี้เลย ตัดบนแขนนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็ให้เรากางออกมาดู เช็คผลงานของเรานะคะ เราก็จะได้ตัวเสื้อแบบนี้นะ นี่ค่ะ สามารถเอามาทำ เสื้อใส่ เสื้อไอริสได้เลยนะคะเป็นแม่แบบอะค่ะเป็นแพทเทิร์น ถ้าท่านใดที่ไม่มีลูกกลิ้งที่จะกลิ้งอย่างนี้พอเรา วางออกมาด้านนี้เรามีแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถจะวาด ให้สองข้างเนี่ยมันเหมือนกันนะสองฝั่งเนี่ยเหมือนกัน เราก็พยายามขีดๆให้มันตาให้มันเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะเราก็จะได้แพทเทิร์นเสื้อแล้ว ทีนี้เหลือแพทเทิร์นแขนนะคะวิธีก๊อปแขน ทำต่อไปนะคะ ก็เตรียมกระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งเหมือนกัน เราพับทบค่ะ วิธีก๊อปแขนเสื้อ พับทบนะคะ พับทบเหมือนเดิม แล้วเราก็หยิบเสื้อของเรามาตัวเดิมนั่นแหละค่ะ ที่เราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเราใส่เหมาะเราใส่สวย ให้เราจับมานะคะ แขนเสื้อ มาหนึ่งแขนแล้วเราก็วางช่วงสันแขนให้อยู่ตรงที่กระดาษที่เราทบนะคะ วางเหมือนเดิมค่ะเหมือนกับที่เราวางตัวเสื้อ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกัดเหมือนเดิมตรึงเอาไว้นะคะ ไม่ให้เขาขยับเขยื้อนค่ะ ส่วนความยาวของแขนนะคะ แล้วแต่เราเลยความชอบแล้วก็จะวัดจากหัวแขนลงไปถึงปลายแขนนะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อน เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขีดไป ตามรูปแบบ ตามรูปตัวเสื้อเราแขนเสื้อเราเลยนะคะ ถึงตะเข็บตรงนี้เราก็มือกดไว้ กดไปตามตะเข็บนะคะ แค่นี้ค่ะ เราได้แล้วแขนเสื้อเรา ถอดเข็มหมุดออก เนี่ยมันจะเป็นรูปแขนนี่นะคะ ทีนี้เราก็จะแต่งหน่อยนึง โค้ง ให้ดูสวยงามนะคะ เดี๋ยวนะ เราขีดลงมาค่ะ นะ ตรงนี้คือช่วงวงแขนนี่นะคะ วงแขนตรงช่วงหัวไหล่ แต่งให้มันดูมนๆนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้ความยาวนะคะ ความยาวแขนคือช่วงนี้ลงมา จากหัวแขนลงมานี่นะคะ ถ้าเราต้องการความยาวของแขนเสื้อเท่าไหร่ สมมุติว่าเราอยากได้ยาวๆนะ ยาวเป็น4ส่วน 4ส่วนก็ประมาณสัก36 37นิ้ว หรือจะเป็นแขนยาวก็ได้สมมุติว่าเราต้องการ4ส่วน เราก็วัดจากหัวแขนลงมานะคะ เดี๋ยวทำให้ดูว่าเวลาเราต้องการแขน4ส่วนหรือแขนยาว เนี่ยค่ะ ได้แล้ว ทีนี้เราอยากได้แขนที่เป็นบานๆนิดนึง ไม่ถึงกับย้วยนะคะ เพราะว่าเสื้อถักโครเชต์เนี่ยจะทำแขนไอริสเนี่ยจะทำแขนย้วยเนี่ยมันจะย้วยออกมาไม่สวย แต่เราจะทำแขนบานๆนิดนึง ช่วงปลายแขนนะคะ ก็เราต้องการเท่าไหร่ เราก็หยิบสายวัดมาวัดดูที่แขนเรานะคะ ว่าต้องการเท่าไหร่สมมุติว่าเราต้องการใส่สบายนะคะ40 เซนใส่สบายมากเลย 40 ครึ่งหนึ่งก็ 20 จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสร้างแค่ครึ่งเดียว เราก็วาดลงมาเลยค่ะ วาดง่ายๆอย่างนี้เลย นี้นะคะ แล้วก็ขีดมา เนี่ยค่ะ แค่นี้เราได้แขนที่เป็นแขน4ส่วนนะคะ ถ้าเราต้องการแขนสั้นแขนสั้นเราก็แต่งได้เลยนะคะ วัดความยาวปุ๊บสมมุติว่าเราได้อาจจะเอาแค่นี้แขนสั้น ตีไปเลยตรงนี้ นี่ค่ะ นี่คือแขนสั้นนะคะ ปิดตรงนี้ไว้ <laughs> นี่ได้แขนสั้นแล้วนะ แขนหนึ่งกระดาษแผ่นหนึ่งนี่เราจะทำได้หลายแขนเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราได้แขนแล้ว ให้เรามาวัดก่อนนะ ว่าพอดีกับตัวเสื้อเราไหม ให้เราวัดนะคะ วิธีวัด วัดช่วงนี้นะ วัดจากจุดตรงที่อยู่ตรง อันนี้คือจุดตรงรักแร้นะคะ วัดช่วงโค้งหัวแขนเนี่ยค่ะ อันนี้ได้21ครึ่ง แล้วเราก็จะมาเช็คกับในตัวเสื้อของเรานะคะ ตัวเสื้อของเราจะเท่ากันไหมกับวงแขนนี้นะ ได้พอดีเลย ถ้าพอดีเท่ากัน วัดแค่ส่วนเดียวนะคะ ครึ่งเดียว เพราะว่าอันนี้ก็วัดครึ่งเดียว พอมันเท่ากันแล้วเราก็ทำการตัดเลยค่ะ ตัดออกมาเลยนะคะ ตัดไปตามที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ ที่เราขีดๆเอาไว้เนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่พอดีกันนะคะ สมมุติว่าวงแขนเสื้อเนี่ยได้ 21 เซนหรือว่าได้มากกว่านี้ ตรงนี้ได้ไม่เท่ากัน มันน้อยไปเราก็เพิ่มด้านข้างตรงนี้ออกมาได้นะคะ ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเท่าออกมาเท่ากันนะคะ พอเท่ากันแล้วเราก็สามารถเวลาที่เราจะทำเป็นตัวเสื้อเนี่ย ที่เราทำเป็นเสื้อเนี่ยเราก็จะใส่เอาไปใส่กับแขนเสื้อกับตัวเสื้อมันพอดีกันมันก็จะใส่ด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะอันนี้ออกมาดูแขนของเรานี่ค่ะสำเร็จแล้วนี่คือแขนเสื้อที่เราก๊อปออกมาจากตัวเสื้อที่เราใส่แล้วใส่พอดีตัวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ลองทำดูนะ ถ้าเกิดติดขัดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวฝนทิพย์จะเข้ามาตอบให้นะคะ วันนี้ขอทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ